แต่ล่าสุดอ่ะเอ้ยไม่ใช่ล่าสุด ก่อนก่อนที่จะไปพัทยาเอาง่ายกูสรุปให้ฟังคร่าวๆเลย มันไปเขาใหญ่กับกู
อ่า
แล้วมันพาเพื่อนมันมาด้วย
อืม
แล้วเพื่อนของมันพาเมียมาด้วย
อืม
อ่า
แต่เพื่อนมันดีหน่อย เพื่อนมันบอกว่า ให้ให้ผมช่วยออกค่าค่าอะไรไหมพี่ พวกค่าอาหารกูบอกไม่ต้องไม่เป็นไรครับ อันนี้ยังถาม แต่ตัวมันไม่ถามเลย แล้วเมียมันอ่ะ กูซื้อกุ้งไปประมาณสิบกว่าโลอ่ะสิบกว่าโลมาเพราะว่ามันไปหลายคนไง
เข้าใจพี่เข้าใจ
และและและเมียมันอ่ะ แกะแกะกุ้งอ่ะให้ผัวมันกินอ่ะ แกะแต่ตัว
อ่า
อืมก็เพราะกูเอาเป็นแบบ กุ้งไอหัวหัวแก้วแก้วอะไรสักอย่าง
ที่มันมีมันอ่ะนะที่
เออเออกุ้งแก้วกุ้งแก้ว
อ่าโอเคพี่เข้าใจ
แกะให้ผัว และและและหัวกุ้งอ่ะเอาไว้อยู่ในกองขยะที่มันแบบว่าวางอ่ะ กูเห็นแล้วกูแบบโอ้โหกูเสียดายหัวกุ้งแทนอีเหี้ยมึงแดกแต่ตัวแล้วมึงแดกแบบไม่หยุดนะพวกหมูหมูไอ้สามชั้นที่กูเอามาย่างหมูคอสันคออะไรเนี่ยไม่แดกเลย แดกปลาหมึกแดกแต่ปลาหมึกกับกุ้ง
แต่กุ้งกับปลาหมึก
ส่วนใหญ่เน้นกุ้ง
อ่า
กูเห็นแล้วกูแบบเอียนจัดเลยอ่ะ
เอียน
โอ้
เอียนเพราะอะไร
โคตรเปลืองอ่ะแล้วมาแบบมาโม้ว่าจะเอา บี เอ็ม ตาตาช่วยกูเรื่องดีกูจะเอา บี เอ็ม รุ่นไหนดีวะเพื่อนคันนี้สองล้านกว่าแต่กูไม่ได้ดูถูกอาชีพมึงนะมึงยังขับขับแก๊ปมึงยังหาที่กันการงานมึงไม่ทำเลยไหนมึงแบบมีมีแฟนไหนแฟนมึงก็ไม่ทำงานแฟนมึงยังอยู่บ้านเกาะมึงกินอยู่เลย
ก็ก็กินเลยอ่ะพี่
เออทรงเออ่ะ
เอียนเอียนที่เป็นเชฟป่ะพี่
เงียบด้วยเงียบด้วย
ได้เพราะมาโกงยังยังไงล่ะครับ จี ที อาร์ อุ้ยอุ้ยคืออะไรครับ
เฮ้ย
SMD ไม่เคยเห็นในโปรลีกเลยอะครับไม่มีปัญญาอ๋อกูไม่แข่งครับแล้วเป็นเฮียอะไรครับ
ครับเล่น roleplay ใช่ไหมพี่
เออไปไร
เป็นไรเหรอก็ต้องมันต้อง
ไม่มึงมึงมึงบอกว่ามึงไม่เห็นกูอยู่ในโปรลีกกูไม่เห็นกูไม่เห็นมึงอยู่ในสายตากูเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอ็มพี่เอ็มพี่
เตรียมสัตว์ติ๊กต่อเลยวัยรุ่น
ไอเฮียบอกกูไม่เห็น SMD อยู่ในโปรลีกเลยกูไม่เห็นมึงอยู่ในสายตากูเลยเนี่ย
พูดนี่มันมันด่าพี่ไม่ดูตัวมัน
ก้าวไกลแต่ฟันเหลืองเลือกประยุทธ์แบบนี้ก็ไม่เอา
ครับผมผมเลือกอยู่แล้วครับก้าวไกล
ไม่เจ๋งนะครับพี่
ที่มันไอมันใช่มันเถอะพี่พวกเด็กไม่รู้จักตัว
พี่ก็ว่าไอ้สันดานนี่แรงเกิน
ผัดไทยแรงเกิน
ฮะอะไรอ่ะ
อ๋อไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่แข่งกูตกรอบแรกคืออะไรครับ
โอ้โหนั้นเล่นเข้ารวมเมนเข้ารอบครับ
เขาจะกิจกรรมสภาเนาะพี่ลีโอเนาะ
ใช่
พี่ผมจ่ายตังค์เข้าไปเล่นได้อยู่แล้ว
เอาง่ายๆมึง
อ๋อ
มึงไม่เคยเห็นหรอกบุญวาสนามึงไม่ถึงไงมึงก็ได้ดูแต่ของปลอมๆอ่ะ
โอ้โห
มึงไม่ได้เคยดูของจริงไง
เออแต่แต่ผมก็เคยเห็นพี่ต๊อดแข่งนะไฮไลท์พี่ลีโอก็มีไปดูดิพี่ที่พี่โอตัด
อะไรวะ
อ้าว
มึงอย่าพูดกันไปเรื่อยนะกูบอกก่อนนะ
เอ้าเรื่องจริงผมเห็นจริงผมเห็นจริงครับผมเห็นจริงอะ
เห็นอะไรวะ
แข่งต่อยอะนะ
เออ
ทองดี จะมาเมืองพี่รับโปรโมทประเทศไหมครับรับครับสามหมื่นอ่ะมีไหมล่ะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะชั่วโมงสามหมื่นน้องไหวเปล่า
โปรโมทไปทำอะไรพี่โปรโมทไปทำอะไรพี่
เขาบอกเนาะ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
แล้วพี่เสกมาแข่งได้ไงครับอ๋อใช้ตังค์คืออะไรครับ
ไม่ก็นี่ไงพี่
มันมีสปอนเซอร์ไงพี่ตอนแบบ
ทีมดำทีมดำเขาจะ
อยากมีสปอนเซอร์ว่ะไอ้เหี้ยอยากกินสปอนเซอร์
เขาเขาจ่ายเขาจ่ายตังค์ไปไปเล่นนะพี่มีทีมหนึ่งอะ
ทีมโควต้า
เอ เอ็ม ดี กู้แล้วไงไม่เสกแล้วกันเออใช่ครับ
โอ้ย
โอ้โห
รู้มือ
ไม่พี่ตอนแล้วพี่ไหวฟีฟ่าพี่เล่ไหม
โอ้มันไม่กล้ากูหรอก
พี่ต้องทำอะไรไอพี่
ถึงพี่มาลีจะกากดักดานโง่ขี้แพ้ไม่เอาไหนแต่เขาก็ไม่เคยเสกครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝากไว้ให้
เดี๋ยวมึงโดนเห็นไหมอย่างนี้มึงมึงเหมาถึงกูด้วยหรือเปล่าเนี่ยสรยุทธ์ ไม่ประกาศข่าวเหรอ SMD จะลงโปรลีกเมื่อไหร่ มึงฟังกูนะถ้าเงินรางวัลอะสิบล้านตอนไหนอะกูจะพา เอ็ม ดี เข้ารอบ
เฮ้ย
พี่ตอนลงลงเล่นเลยวะ
ถ้าหนึ่งล้านสองล้าน หาเวลามา stream มาหาตังค์เนี่ย
นี่
ถ้าสิบล้านตอนไหนกูจะพาไปทันทีเลยเพราะว่าแข่งสิบคน
บี ดับเบิลยู แพ้เขายอมรับไม่เหมือนแกงที่เสกต้องมีหลักฐานถึงจะยอมรับ
อุ้ย ไอ้นี่มึงหา donate อะไรของมึงเนี่ย มึงดูดิ มัน donate อะไรของมันน่ะ
donate ว่าไงพี่
เฮ้ยมึงเฮ้ย
ไม่ควรเนี่ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโคตรแรงอ่ะเห็น
โอ้
น้อง
ก็นั่นแหละครับผมยังบอกว่าถ้าถ้าถ้า เอ เอ็ม ดี จะเข้าโปรลีกอะไรเนี่ยมูลค่าต้องมากกว่านี้ครับสิบล้าน ผมจะพาไป
คือมันไม่คุ้ม
แต่ถ้าล้านสองล้าน
เวลา
ผม stream ดีกว่าครับเล่นในเมืองดีกว่าชิว
ๆลงไปก็ชนะครับโปรลีก SMD
เพราะว่าเด็กตอนเนี้ยที่ไม่มี name อ่ะมึงอย่ามองอย่างนั้นนะที่เขาไม่มีชื่ออยู่ในรายการหรือว่าในในในโลก FiveM อ่ะบางคนมันเก่งนะกูบอกเลยนะแค่ไม่ไม่มี name ไม่เฉย จริงๆเผื่อๆที่มึงคิดว่าไอ้นู่นไอ้นี่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไอ้เด็กคนนี้แม่งเก่งกว่าอีก แต่ตัวเนี้ยสามสิบสามสิบ เดี๋ยวกูจะคัดดีๆตึงๆมาเลย
ผมยาวพี่เสกไอซีผมขาวจริงไหมครับ
เราเน้นโล
พี่เสก โอ ซี ผมยาวพี่เสกไอซีผมขาวจริงไหมครับคืออะไรวะ ถึงตอดมันเลวซามต่ำยังไงแต่มันก็ยังมีความจริงใจกับพวกน้อง
อันนี้คือชม เอ้ย
สิบล้านเนี่ยผมบอกบอสฟาร์มให้ครับคืออะไรครับ
คนละสิบล้าน
บอสไหนครับ
อันนี้สิบล้าน โอ ซี อะดิ
หวยแรกที่สำคัญกูกูกูอยากพูดให้มันจบว่ะกูคาใจว่ะไอ้เหี้ยเรื่องหัวกุ้งเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์จริงนะกูเอามาเล่าแล้วแบบ
เออ
เป็นมึงถ้าเป็นไอ้เขือหรือว่าเป็นคนดูเอาผมถามคนดูเลยถ้าเป็นคนดูคนดูคนคนดูจะคบเพื่อนแบบนี้อยู่ปะฮะ
พี่โม้อะพี่
เออมันเดินมาอย่างนี้เลยตาเพื่อน ออกคันไหนดีวะอย่างเงี้ยจับคอเนี่ยเนี่ย
นี่
อย่างเงี้ย บี เอ็ม
ไม่พี่
สวยปะ
เห็นเขาเขาเขาขับแก๊ปเขาเล่นหุ้นป่ะพี่
เออเล่นพวกแบบ
ผมไม่ได้ดูถูกเขานะเว้ยแต่ว่ากูเป็นเพื่อนเขามากูรู้ว่าเขานิสัยเป็นยังไง
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
เออนิสัยอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องตลก
คือกูดูนิสัยเขาเป็นคนขี้โม้ และโม้เป็นตุเป็นตาด้วยนะไอ้สัตว์เป็นตอนเลยอ่ะ
โอ้ยเป็นตอนเลยเหรอ
เออแล้วแล้วกินเหล้าด้วยกันอ่ะแทนที่จะคุยแต่เรื่องสนุกไอ้นี่มาคุยเรื่องโม้ แล้วโม้มาใส่กู มึงจะให้กูควรทำตัวไงวะ
เพื่อนกินไงพี่ก็พูดอยู่พี่ก็รู้ไงว่าควรทำไงครับพี่ก็พูดออกมาเองว่าเพื่อนกินอ่ะ
ผมไม่อยากบอกชื่อครับแค่นี้เจ้าตัวก็รู้เรื่องแล้วไม่กล้าแบบนี้ผมมาแล้วแต่ทักผมมาอยู่ส่งลิงก์ให้ผมดูอยู่ มันบอกว่าหมายถึงมันเหรอ
ก็เลิกคบไปเพียผมผมก็ไม่คบหรอก
เออแล้วกูถามหน่อยดิเรื่องเรื่องมาร์คฟันเหล็กนี่เขาขายช่องจริงเหรอวะ เออผมได้ยินข่าวมาหกพันกว่าคนมีใครรู้ปะคนชื่อมาร์คฟันเหล็กอ่ะ เขาขายช่องเขาอ่ะขายแบบหลักหมื่นเองมั้ง แต่กูเสียดายนะเว้ยมัน กว่าจะทำขึ้นแสน sub ได้อ่ะมึงเอาไปต่อยอดได้หลายบาทมากเลยนะ อืม
บางทีเขาต้องการ
ผมผมเห็นก่อนหน้านี้มาร์คฟาเล็กก็มาเล่นเมืองสตาร์ทาวน์นะพี่
ไม่กูเห็นอ่ะอันนี้ผมถามตรงเข้าไป
ผมดูพี่มาลีมาหกปีผมก็รู้นิสัยพี่เป็นไงนั่นคือน่ารักใจดีแต่ตัวเหม็นขี้เงียน
ถูกครับสรยุทธ์สรยุทธ์มีมีมีแบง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 ม่วงแบงเทาไหม
User disconnected from your channel.
เฮ้ย อ๋อขายใช้นี่ ถามว่าหมดยุคมันไหมทุกคนอ่ะผมคิดว่ามันมีมามีไปมันอยู่ที่ตัวเจ้าของด้วยอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังให้พวกมึงฟัง stream มาด้วยกูปิดเสียงแบบ
Sound muted.
ผมจะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่กำลังจะทำเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์อันเนี้ยทุกคนอ่ะมีความสามารถได้หมดใช่ครับทำยังไงถึงจะมีคนติดตามทำยังไงแล้วจะแบบว่าคนอยากอยู่กับเราตลอดมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยอืมก็ถ้าใครทำแล้วรุ่งก็ทำต่อไปครับอย่าแบบว่าพอตัวเองมีหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปแล้วอ่ะแล้วคนดูสองแสนวิวแสนวิวอ่ะมึงอ่ะควรรีบคว้าโอกาสนั้นไว้และคนคอมเมนต์ก็จะบอกว่ารอดู อี พี สองมึงก็ต้องทำต่อไม่ใช่มึงปล่อยเออแล้วเหยอย่างนั้นอ่ะเขาก็ไปขับรถหรูกินหรูอยู่สบายแต่โกงเงินเขาไปโกงเงินอะไรใครอีกอืมผมจะบอกให้นะฟังจากปากผมนะหนังอ่ะมันเคยฉายไปแล้วจะกี่รอบจะดูกี่ครั้งกี่รอบมันก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตัวประกอบประกอบฉากเขาจะเอาคนนี้มาแทนคนนั้นมาแทนสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนเดิม
ทำไมผมเข้าประเทศไม่ได้ครับ
สามหมื่นโปรโมทอะไรบ้างครับทั้ง stream ทั้งลงคลิปให้ครับใช่ครับประเทศเอ้ยไม่ FiveM น่าจะเน่าครับอันนี้หมายถึงโปรโมทประเทศนะก็ผมเคยบอกแล้วกันแล้วลองจำคำผมไว้ไม่จริงเอาตีนมาถีบหน้าผมเลยนะจริงกี่รอบกี่รอบก็เหมือนเดิมอ่ะผมไม่รู้ผมไม่ได้หมายถึงอะไรนะแต่ว่าคนดูก็น่าจะคิดกันได้แล้วกันเอาไปคิดกันเอาเองไม่อยากพูดเยอะ
มีหน้าไปสอนคนอื่นตัวเอง stream มาหกปีไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่ไม่ใช่พี่นะ
โอ้โห กูก็มีมีคนดูอยู่นี่ไงคนดูที่กูรักแค่นี้กูโอเคแล้วมีเพื่อนเจอเพื่อนเจอสังคมเดินนู่นเจอนี่อยู่กับแม่กูขอแค่นั้นพอกูไม่ต้องการอะไรแล้วชีวิตเนี่ยกูเหนื่อย
พี่มาลีครับข้างหลังมีควันควันหายควายหันแอด
ครับ ควายพ่อมึงนะ กูเหนื่อยจริงบางทีกูก็อยากเคยคิดนะว่า เฮ้ยกูเลิกดีไหมวะ หรือว่าทำต่อไปหรือยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยบางทีกูก็มีความคิดแบบนั้น อืม มันเข้าเมืองไม่ได้ว่ะ มันเป็นเพราะอะไรมันเข้าเมืองไม่ได้คนดูรู้ปะ อ่ะเดี๋ยวผมสอบ whitelist ให้ใครที่เข้าเมืองมาผมสอบ whitelist ให้ ใครมีลิงก์สตาร์ทางก็เข้ามาแล้วกัน อืม เออเดี๋ยวผมแจกเสื้อด้วยเด้อเดี๋ยวผมเอาเสื้อมาให้ดู แป๊บนึงสำหรับใครที่รอเอาเสื้อนะผมแจกให้ สำหรับพวกนี้แหละผมแจกให้ดู ใครที่อยากมาเล่นเมืองสตาร์ทาวก็มาได้ครับมาลงเมืองกันได้ครับใครคิดว่าแน่ว่าเจ๋งก็มาได้
FiveM เน่าครับ เข้าเมาได้เหมือนกัน
ใช่ครับเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ อืมหาดู TikTok ดีกว่าเฮีย รอ